ปลา นี่ครับมาแล้วครับแต้มแรกก็ใส่ได้อยู่ กินแจ็คเวลูกปลา ไอ้ ทุ่งทุนเนี่ยลาว ดูว่า แต้มแรกมาแล้วครับผมแต่ถุงใส่หมึกผมหาย แจ็คเวลูกปลานะครับผม 1.8 ที่ใช้ เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปหาถุงครับ โดนอีกแล้วเฮ้ยอย่าหลุดโดน หรือเปล่า อ๋อโดน <laughs> ตัวไม่ใหญ่ครับรอบนี้ ยิงแม่นเหลือเกิน โดน เรียบร้อยเลยครับผม เล่นเอาจะบาหักเลยครับ เนี่ยก้างไฟ ชบาอยู่ในท้องมันเลย เฮ้ย อะไรมันจะหักก็ได้ขนาดนั้น <laughs> แล้วจอมลงไปทำอะไรอ่ะ <laughs> จะงูเลยนะ เนี่ย ลงไปหยอบเปได้กันละ <laughs> ยกมือยอมเปเลย เอากันดิเอากันดิ ช่วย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 นี่
รอเดวครับรอเดว
มีใครเลี้ยงไหวเอวเล็กเดียวอะโหลดเร็ว
เดี๋ยวผมคนเดียวเลย
จัดจัดจัด
ไปเฮานะ
ไหลมาไหลมามีเลยเนี่ย มาแต่น้อยวะ อย่าหลอดเอวเลยเย้ย
Wow.
เร็ว
<laughs> นี่เราตีอยู่ไอ้อย่างเรื่องนี้เนี่ยนะ
มาเลยเอาเลย
นั่งตีอยู่ให้เติบเลย ไม่เอา
ฮะ โอ้ยจบครับ ปิดมึกยกเลยยกเลย ไม่แต่เดี๋ยวมันก็มาเฉยๆนี่
ฮะ
มันได้ตัดได้เลยถึงมันก็มา
มึกโกมา
ข้างหน้า
อ่ะ
ได้มึกจับ
<laughs> ลงอยู่เลยลงอยู่เลย โดนไหม นี่ช่วย จัดจีนจัดจีน
ไก่แตกแล้วไก่แตกแล้วไม่เอวแล้ว
จัด เอ้ยโยดิโยดิ
ของกันก็มาวันแรก
เอ้ย นี่หยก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  ไอ้ไรซ้ำดีเหรอ ตีไก่แตกกันหมดแล้วนะครับสามแตกสามคน ตัวเดียวกันแล้วตัวเดิมไหมเลยนะที่ <laughs> ไอตัวนี้เนี่ย <laughs> อย่าป่าติดด้วยจัง